สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูฟ้านะคะ ในเพลงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเข้าใจไม่ยากเลย เป็นเนื้อหาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ ถ้าช่วงไหนครูมีท่าเต้น นักเรียนสามารถโยกย้ายส่ายสะโพกหรือทำท่าประกอบไปพร้อมๆกับครูได้เลยค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีทุกมุมเป็นมุมฉากเข้าใจกันได้ง่ายๆนะหนูหนูนั่นไม่ยากครูจะพาหนูจำ และมาฟังต่อเลยหนูหนูและรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีทั้งหมดสองชนิดก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสและสี่เหลี่ยมผืนผ้าไงจัตุรัสยาวเท่ากันทุกด้านผืนผ้าต้องข้ามยาวเท่ากัน เห็นไหมหนูหนูแค่นี้จำง่ายบอกแล้วไม่ยากเลย
และต่อมาเราจะมาดูสิ่งของที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันค่ะ มีทั้งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ เช่น นาฬิกา ประตู กรอบรูป กระดานดำ ขนมปัง ทีวี หรือโทรทัศน์นั่นเองค่ะ และยังมีเครื่องชั่งน้ำหนัก และสุดท้ายนะคะคือสมุดนั่นเองค่ะ
แล้วมาทวนอีกทีว่าเข้าใจกันถูกไหมว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีทั้งหมดสองชนิดไงเข้าใจกันถูกแล้วเธอ แล้วเธอรู้สมบัติของมันไหมว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากันและก็ยังมีอีกอันรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไงมีด้านตรงข้ามเท่ากันและด้านติดกันไม่เท่ากัน เห็นไหมหนูหนูแค่นี้จำง่ายบอกแล้วไม่ยากเลย
ฟังเพลงกันจบแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ หรือกลับมาฟังเพลงของครูใหม่ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ